สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปพบกับ 4 สุนัขดูแลง่ายประหยัดเวลาเหมาะสำหรับคนที่ไม่มีเวลาครับ สำหรับคนที่รักสุนัขแต่ไม่มีเวลามากพอที่จะดูแล สุนัขบางสายพันธุ์อาจจะเหมาะกับคุณมากกว่าสายพันธุ์อื่นครับ เนื่องจากพวกเขานั้นต้องการการดูแลน้อยประหยัดเวลา และยังมีความน่ารักและก็เป็นเพื่อนที่ดีด้วย แล้วทั้ง 4 สายพันธุ์นั้นจะมีอะไรบ้าง เราไปชมกันเลยครับ 1. ชิวาวา ชิวาวาเป็นสุนัขพันธุ์เล็กที่มีขนาดเล็กมากทำให้การดูแลนั้นไม่ยุ่งยากครับทั้งในเรื่องอาหารและก็การออกกำลังกาย ชิวาวามีลักษณะเป็นสุนัขที่ชอบนอน และไม่ต้องการพื้นที่มากนักในการเลี้ยงดู การแปรงขนนั้นก็ง่าย เพราะพวกมันนั้นขนสั้น อีกทั้งยังมีความเป็นมิตรกับเจ้าของมากๆ การเลี้ยงดูจึงค่อนข้างสะดวกและก็ไม่ใช้เวลามากครับ 2. ปั๊ก ปั๊กเป็นสุนัขพันธุ์เล็กที่มีนิสัยสุภาพ อ่อนโยน และก็มีขนสั้น ไม่ต้องการการดูแลขนมากมาย อีกทั้งปั๊กนั้นยังชอบนอน และก็ไม่ต้องการการออกกำลังกายมากนัก พวกเขาสามารถอาศัยอยู่ในพื้นที่เล็กๆได้ โดยไม่ต้องการการออกไปวิ่งเล่นภายนอกมากนัก แต่ต้องระวังเรื่องน้ำหนักครับ เพราะปั๊กนั้นมีแนวโน้มที่จะอ้วนง่าย 3. บอสตัน เทอร์เรีย บอสตัน เทอร์เรีย เป็นสุนัขพันธุ์เล็กที่กระตือรือร้น แต่ไม่ต้องการการออกกำลังกายมากจนเกินไป ขนสั้นของมันทำให้การดูแลขนง่าย และไม่ต้องการแปรงขนบ่อย นอกจากนี้พวกเขายังเป็นมิตรกับครอบครัว และสามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมต่างๆได้อย่างง่ายดาย ซึ่งทำให้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงที่ไม่ต้องการการดูแลตลอดเวลาครับ 4. เกรย์ฮาวด์ แม้ว่าเกรย์ฮาวด์นั้นจะเป็นสุนัขพันธุ์ใหญ่ แต่พวกเขานั้นมีลักษณะที่นิ่งและก็ชอบนอนมากกว่าการวิ่งเล่น การออกกำลังกายเพียงเล็กน้อยก็เพียงพอสำหรับพวกเขา ขนสั้นของเกรย์ฮาวด์นั้นยังช่วยลดเวลาการแปรงขน และพวกมันนั้นยังมีสุขภาพที่แข็งแรง และต้องการการดูแลด้านสุขภาพน้อย ทำให้เกรย์ฮาวด์นั้นเป็นตัวเลือกที่ดีครับสำหรับผู้ที่มีเวลาน้อยแต่ยังต้องการเลี้ยงสุนัข การเลือกสุนัขที่ดูแลง่ายและก็ประหยัดเวลานั้นขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ของคุณครับ การเลือกสุนัขสายพันธุ์ที่ต้องการการดูแลน้อย แต่ยังมีความน่ารักและก็มีชีวิตชีวา สามารถทำให้คุณนั้นมีเพื่อนที่ดีในชีวิต โดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องการดูแลมากนักครับ แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้และคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ